วันนี้นะคะเพิ่งจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำเมนูข้าวเหนียวแดงกวนมะพร้าวอ่อนนะคะ เมนูนี้นะคะอร่อยแล้วก็ทำง่ายด้วยนึกถึงตอนสมัยเด็กๆมากๆ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำตัวข้าวเหนียวได้เลย เราจะเอาข้าวเหนียวมาล้างกับสารส้ม จะทำให้เม็ดข้าวเหนียวใสจากนั้นแช่ไว้สองชั่วโมงนำไปนึ่งให้สุก ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปเติมน้ำตาลทรายแดงแล้วก็เกลือนำไปตั้งไฟ พอละลายแล้วเดือดให้เติมกะทิจากนั้นนะคะใส่มะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ แล้วเราก็ทำการผัดตัวมะพร้าวให้มันแห้งระดับหนึ่ง แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวสุกลงไป แล้วก็ทำการผัดจนตัวข้าวเหนียวนะคะ แห้งแต่ไม่ต้องถึงขนาดแห้งมากปิดไฟ จะได้ออกมาเป็นข้าวเหนียวแดงกวนมะพร้าวอ่อนที่ยังมีความฉ่ำของน้ำเชื่อมไม่ถึงขนาดแห้งมาก ตัวข้าวเหนียวนะคะ จะมีความกรอบนอกแล้วก็นุ่มใน ยิ่งใส่มะพร้าวอ่อนลงไปด้วยเพิ่มความอร่อยเพื่อนๆลองเอาไปทำกินดูว่าทำขายสร้างรายได้